อย่างที่คุณรู้กันครับว่าณปัจจุบันเนี่ย เอ ไอ มีกันเกลื่อนตลาดเลยใช่ไหมนะครับ แต่ เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับคนทำงานหรือคนออฟฟิศนะครับก็คือตัวของ Copilot นะครับ เอ ไอ จาก Microsoft นั่นเอง ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถนะใช้งานได้ฟรีนะครับ แอดก็เคยทำคลิปนะสอนวิธีการนะครับ สมัครนะครับตัวของ Microsoft สามหกห้า นะ พวก Microsoft Office ต่างๆ ใช่ไหม Excel Word นะครับ PowerPoint เนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรี รวมถึงนะครับเรายังสามารถทดลองใช้ตัว Copilot Pro นะครับ ตัว เอ ไอ ที่จะไป plug in เนาะอยู่ตามไฟล์ต่างๆเนี่ยแล้วสามารถเรียกใช้งานได้ทันทีเลยก็ลองดูคลิปนั้นดูได้นะครับ แต่คลิปเนี่ยครับแอดจะมาอธิบายเนาะว่าเฮ้ยทำไม Copilot เนาะมันถึงเหมาะนะครับสำหรับคนทำงานหรือคนในออฟฟิศกัน เพราะว่าหนึ่งครับอย่างที่เราทราบนะครับ Copilot เนี่ยเป็นของ Microsoft เนาะแล้ว Microsoft ก็มี Product Office ที่เราเราใช้ในการทำงานกันอยู่แล้วใช่ไหมนะครับ พวก Excel Word นะครับ การอ่านเมลใน Outlook ใช่ไหมการสร้างสไลด์ใน PowerPoint นะครับ ดังนั้นเนี่ยครับเขาเนี่ยก็จะออกฟีเจอร์นะที่จะเหมาะสำหรับงานต่างๆนะครับใน Microsoft Office กันมากเป็นหลัก อย่างตัวอย่างเนี่ยครับวิธีการใช้งานตัวของ Copilot เนี่ยหลักๆใช้ได้ สอง ช่องทางนะ ช่องทางแรกก็คือผ่านหน้าเว็บ Portal นะก็คือตัวนี้ Microsoft สามหกห้า cloud Microsoft นะครับ ทุกคนสามารถใช้งานได้ฟรีครับเวอร์ชันนี้เนาะนะครับ โดยถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับแน่นอนมันก็เป็นหน้าแชทปกติที่เราใช้ เอ ไอ ใช่ไหมนะครับ มีฟีเจอร์ในการแนะนำนะครับคำสั่ง prompt ต่างๆนะครับ สามารถแนบไฟล์ได้ใช่ไหมเออหรือสามารถเปิดไมค์ในการพูดนะครับ อัดเสียงเข้าไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะตัวของ Copilot เนี่ยก็คือเราสามารถครับอ้างอิงถึงไฟล์ต่างๆนะใน OneDrive หรือ SharePoint ได้แบบอัตโนมัติ วิธีการเนี่ยก็เพียงแค่กด slash แบบนี้ใช่ไหมครับเขาก็ทำการ list ครับว่าตัวของไฟล์ต่างๆที่อยู่ใน OneDrive ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะนะครับ หรือถ้า list ไม่เจอก็สามารถมากดอัปโหลดหรือกดนะครับ เพื่อแนบไฟล์ใน OneDrive ได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นผมจะเอาไฟล์ Excel เนี่ยมาช่วยให้น้องเขาวิเคราะห์นะครับ ก็กดแค่คลิกตรงนี้ เขาทำการแนบไฟล์แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็สามารถพิมพ์คำสั่ง prompt ต่อได้ยกอย่างเช่น ผมเนี่ยให้น้องเขา get insight นะ จากไฟล์ Excel ไฟล์นี้ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องอัปโหลดไฟล์เลยนะครับ เพียงแค่เขียนคำสั่ง prompt นะครับ เอาตัวการแนบไฟล์นี้กดส่งไปนะครับ น้องเขาสามารถนะครับ วิเคราะห์ข้อมูลจากไฟล์ที่เราแนบนะครับ หรือที่เราอ้างอิงเนี่ยนะครับ ได้แบบอัตโนมัติเลยนะนะครับ สามารถเข้าใจบริบทของตัวของข้อมูลได้นะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะนะครับ เนื่องจากเขาเน้นสร้างนะนะครับ ตัว เอ ไอ ตรงเนี้ยเพื่อมาตอบนะครับ โจทย์ให้กับคนที่ทำงานออฟฟิศเป็นหลักนั่นเองนะครับ อย่างเงี้ยก็มีการสร้างกราฟแบบอัตโนมัตินะครับเนี่ยมีการจะทำนะครับตัวของ Trend Line หรือเปล่านะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่นะครับมันจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับของตัว Copilot เนาะที่ผมแนะนำมากกว่าก็คือตัว Copilot Pro นะครับ จริงๆแล้วเวอร์ชันเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เสียตังค์นะนะประมาณเกือบๆสี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญต่อ user นั่นเองนะครับ ซึ่ง Copilot Pro เนี่ยนะครับมันจะมีฟีเจอร์พิเศษก็คือมันจะเอา Copilot ตรงนี้ครับแทนที่เราจะ ถามน้องเนี่ยนะครับผ่านหน้าเว็บ portal ใช่ไหม แต่เขาจะเอา Copilot ตรงนี้ครับไป plug in กับโปรแกรม Microsoft ต่างๆ ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมสามารถนะให้น้องเนี่ยสรุปใจความสำคัญของอีเมลใน Outlook ได้แบบอัตโนมัติเพียงแค่คลิกเดียว หรือจะเป็นการเขียน draft template เอกสารต่างๆในไฟล์ Word นะครับ มันก็จะมีกล่อง เพิ่มมาให้ตั้งหากเนี่ยในการที่เราสามารถเขียนคำสั่ง prompt ตรงนั้นได้ครับ สามารถแก้เวอร์ชันได้แบบอัตโนมัติ หรือจะเป็นการสร้างสไลด์ใช่ไหมสมมติเราต้อง present แล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถเขียนคำสั่ง prompt ผ่านตรงนั้นได้ มีการรีวิวให้เราด้วยนะว่าตัวของสไลด์เนี่ยนะครับจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะปรับแก้ตรงไหนไหม ฟีเจอร์หลักๆแล้วที่ผมมองว่า Copilot เนี่ยเด่นกว่า เอ ไอ ตัวอื่นในณปัจจุบันนะก็คือมันเหมาะสำหรับคนที่ทำงานยิ่งเฉพาะการใช้ Microsoft Office เนี่ยครับ Excel Word PowerPoint Outlook ต่างๆเนี่ยนะครับ น้องเนี่ยทำงานได้ดีกว่า เอ ไอ นะครับตัวอื่นๆ ซึ่งตอนนี้เพจก็มีคอร์สนะครับ สอนวิธีการใช้งาน Copilot เนาะทั้งบนหน้าเว็บ Portal และ Copilot Pro นะครับ สอนตั้งแต่นะครับพื้นฐานเลยว่าจะเรียกใช้น้องยังไงนะครับ การพิมพ์คำสั่ง prompt โดยเฉพาะของตัว Copilot เนี่ยต้องพิมพ์ยังไง แล้วก็พาทำเวิร์กช็อปนะครับมากมายเลยไม่ว่าเป็นเวิร์กช็อปใน Word นะครับใน Excel ใน PowerPoint นะครับใน Outlook แถมนะครับจะมีการสอนการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Agent เอ ไอ หรือ เอ ไอ ที่เก่งเฉพาะด้านเนาะอย่างเช่นผมอยากจะให้ เอ ไอ เนี่ยนะครับเก่งในการสร้างรูปภาพ เก่งในการสร้างข้อความภาษาไทยในรูปภาพอย่างเงี้ยครับ เราสามารถ custom เองได้ผ่านตัว Copilot Studio ใครสนใจนะครับก็อาจจะรู้รายละเอียดครับของคอร์สได้นะ ผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าผ่านลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย